นะครับที่ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมโรงงานเราในวันนี้นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเข้าใจหรือ ค้นหาคำตอบของ 8 ขั้นตอนนะครับในกระบวนการผลิตกาแฟโซคิวกาแฟก้อน freeze dry แห่งแรกของประเทศไทยนะครับ และเข้าใจว่ามันแตกต่างจากกาแฟ spray dry อย่างไรนะครับ ก็หวังว่าจะให้การสนับสนุนกันต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ
สำหรับข้อดีของกาแฟ freeze dry ของเราเนี่ยค่ะผู้ที่เข้าบริโภคกาแฟเขาจะได้ประโยชน์อะไรหรือว่าจะได้ความพิเศษยังไงจากกาแฟโซคิวของเราบ้าง
เนื่องจากว่ากาแฟ freeze dry ของเราอะนะครับ ใช้กระบวนการความเย็นเหมือนที่เห็นนะครับในการผลิตเนี่ยมันก็เลย เก็บล็อกความเป็นกาแฟได้มากกว่ากาแฟที่เป็น spray dry หรือกาแฟผงค่อนข้างสูงครับล็อกได้ถึง 93-97% ครับผม
ฉะนั้นในเรื่องของรสชาติก็คือจะคงความ
เป็นกาแฟได้มากกว่าครับ
อยากให้พูดถึงเรื่องที่วันนี้เรามาเปิดในโรงงานวันนี้หน่อยอะค่ะว่า เรื่องของการผลิตขั้นตอนต่างๆให้ผู้บริโภคได้ไว้ใจแล้วก็วางใจว่าทุกขั้นตอนการผลิตของเราก็คือได้มาตรฐาน
ครับ
ค่ะก็อย่างที่ทุกท่านได้เข้าไปเยี่ยมชมโรงงานเรานะคะแล้วก็ดูสายการผลิตของเราตั้งแต่ขั้นตอนที่1จนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเรามีมาตรฐานการควบคุมเรามีขั้นตอนของการตรวจสอบนะคะแล้วผลิตภัณฑ์ทุกอย่างถูกการคัดสรรแล้วก็คัดเลือกมาแล้วว่าเหมาะสมแล้วก็มีคุณภาพที่ดีนะคะ เราเชื่อมั่นว่านวัตกรรมใหม่ของประเทศไทยนะคะจะสามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคนะคะในเรื่องของความสดแล้วก็รสชาติได้อย่างที่ทุกท่านต้องการค่ะขอบคุณค่ะ
การตลาดในปีนี้แล้วก็เป็นปีหน้าเราวางไว้ยังไงบ้างอะคะ
เราเริ่มจากจริงๆถ้าเรื่องของเรามองถึงเรื่องของช่องทางความแตกช่องทางการจัดจำหน่ายก่อนนะครับว่าที่แรกที่เราจัดจำหน่ายก็คือ Lotus แล้วก็ทางออนไลน์ Shopee Lazada นะครับแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆปัจจุบันเราเริ่มขยายเข้าไปอยู่ใน ฟู้ดแลนด์นะครับและเร็วๆนี้ก็คงจะไปทั่วประเทศผ่านช่องทาง Modern Trade ต่างๆนะครับรวมถึง Traditional Trade ครับ
ในเรื่องของส่วนแบ่งการตลาดเราจะเข้ามาเป็นส่วนแบ่งการตลาดจากกาแฟเจ้าอื่นๆยังไงบ้างอะคะ
เราคาดหวังแค่
กี่เปอร์เซ็นต์
1% นะครับคือเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ160ล้านบาทเนื่องจากว่าตลาดกาแฟสำหรับสำเร็จรูปนะครับมีมูลค่าตลาดอยู่ที่ 16,000 ล้านเราคาดหวังเพียงแค่ 1% เองครับ160ล้านก็ค่อยไปทีละก้าวครับแล้วคาดหวังว่าจะเป็น ทุกคนอยากเป็นที่1ครับเราก็อยากเป็นที่1แต่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของกาแฟ freeze dry ก่อนที่เราจะก้าวเป็นที่1ให้ได้ครับผม
คาดการณ์ไว้ว่าจะเติบโตขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
คาดการไว้ว่าจะเติบโตขึ้นอย่างน้อยนะครับก็ประมาณ 7% ต่อปีตัวเลขนี้มาจากไหนมาจากการที่ว่าตลาดกาแฟ freeze dry ของโลกครับมีการเติบโตขึ้นประมาณปีละประมาณ 7% ครับปัจจุบันครับ
เพิ่มเติมไหมคะ
ก็เดี๋ยวตอนนี้เรามี 3 ผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คืออเมริกาโน่แล้วก็ three in one แล้วก็มอคค่านะคะ เราออกมาสู่ตลาดเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ลองดูก่อนนะคะ และหลังจากนั้นเนี่ยในส่วนของ R&D ทีมวิจัยของเรานวัตกรรมที่เรามีอยู่เราจะสามารถต่อยอดแล้วก็พัฒนาสินค้าใหม่ๆ ออกมาเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของความต้องการผู้บริโภคที่ตอนนี้มีเทรนด์เรื่องของการทำดื่มกาแฟที่มีความหลากหลายมากขึ้นนะคะ เราคิดว่าอีกไม่นานเราจะมีสินค้าใหม่ๆออกมาให้ทุกท่านได้ลองชิมดูค่ะ
อยากให้ฝากเลยค่ะสำหรับตัวกาแฟ freeze dry ของเราผู้บริโภคที่ยังอาจจะยังไม่รู้จักแล้วก็อยากที่จะลองชิมลองทานสามารถติดตามช่องทางไหนได้บ้างแล้วก็สั่งซื้อได้ทางช่องทางไหนบ้าง
อ๋อ ครับ ก็ฝากติดตามกาแฟโซคิวของเรานะครับว่าติดช่องทางการติดตามก็ง่ายๆครับจะเป็น Facebook ซะส่วนใหญ่ส่วนช่องทางการ จัดซื้อนะครับหรือจัดจำหน่ายก็ โลตัสนะครับฟู้ดแลนด์นะครับ Lazada Shopee นะครับแล้วก็เว็บไซต์ของเราเองนะครับแล้วก็เร็วๆนี้ครับเราจะมี on air ทางทีวีในประมาณเดือนกรกฎาคมครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ